โธมัส แฟร้งค์เฮดโค้ชท็อตแนมฮอสเปอร์กล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ สิบสี่ ธันวาคม ว่ามีข่าวดีคือเบรนแนน จอห์นสันกับเบนเดวิสพร้อมเป็นตัวเลือกหากคิดอยากส่งแข่ง สิบเอ็ด ตัวจริงจอห์นสันมีปัญหาเล็กน้อยเกมชปลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ไล่ยำสปาร์ต้าปรากสามถึงศูนย์ส่วนเดวิสกลับสู่กลุ่มได้ลงเป็นสำรองเคาะสนิมซึ่งการไปเยือนซิตี้กราวน์ทั้งคู่ไปด้วยแน่นอนเท่ากับเหลือแค่กองหน้าโดมินิกโซลันกี้ทุกคนที่พร้อมลงเล่นให้สปาร์ต้าปรากก็พร้อมลงเล่นเกมพบฟอเรสต์เช่นกันแฟรงค์เปิดปากผมคิดว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับดอมคือเขาได้รับบาดเจ็บในเดือนกรกฎาคมแล้วมันก็ยืดเยื้อมาสักพักไว้เมื่อกลับมาฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่และพร้อมลงเล่นผมจะแจ้งให้ทราบเอาจริงผมยินดีตอบคำถามทั้งหมดแต่ก็รู้สึกเบื่อเล็กน้อยเมื่อถูกถามถึงโซลันกี้ขณะที่เบรนแนนจอห์นสันพลาดแข่งกลางสัปดาห์เพราะเจ็บเล็กน้อยแต่ขาจะกลับมาลงเล่นให้ฟอเรสต์ได้การได้เดวิสกลับมาสำคัญมากดีใจมากที่ได้เห็นเบนลงสนามเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้เราคิดถึงเขามากในช่วงที่หมอ